อีกอันครับ มาแล้วมาให้ครบวิหารฝากระดานครับ ไม่เคยมาเลยเนี่ย นานๆท่านจะเปิดทีหนึ่งว้าว เข้ามาก็ว้าวครับ ผมไม่มีความรู้ไม่มีข้อมูลเลย ต้องไปอ่าน QR code ภายในมีพระพุทธรูปอยู่เยอะมากครับ ภายในข้างบนก็จะเป็นรอยไปเที่ยวครับจังหวัดตราด